ตรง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  ตัวแตก
Why you always in the mood? Fuck around like I'm brand new.
โหเฮียกูจัดคลิปพุชชี่พอดีเฮียเหมือนมึงรู้อ่ะเออไอ้ห่า อะไรอะสถุนอี สู้ไม่ได้คน AFK ไม่ใช่อ้วนเฉยๆคอหาเคียมึงอะ หัวจัดไม่ใช่อ้วนคอดำวันและนั่นแค่สแปมไอ้ด่ากูปะเนี่ย กูมาเจอเด็กหัวร้อนนะเนี่ย จริงครับพี่โอ้โห ดีจริงๆมาถึงก็รู้เลยว่ากูจะเล่นตัวอะไรไอ้เหี้ย เมื่อกี้ตัวที่ผมแบนไปตัวคือตัวอะไรไม่รู้นะผมไม่เคยดูเรื่องมันแต่แต่แบบแต่ผมเจอมันอะแม่งโคตรโหดเลยแม่งคอมโบผมทีเดียวแตกเลยนะ กูเข็ดเลยกูแบนแม่งทิ้งเลย ไอ้เหี้ยโหดเกินหรือเขาแบนตัวอะไร ไม่แบน เอ้าแต่กูเล่นพุชชี่มา เงินกูไอ้เหี้ยเหลือนิดเดียวผมซื้อมาปุ๊บ ผมก็เล่นไม่กี่ตาผมก็มาถ่ายคลิปแล้วนะก็แบบจะ ดูเล่นกลางๆหน่อยก็สงสัยหลัก patch เขานู่นโดน nerf แต่ไม่รู้ patch หลังๆมาไม่ได้มาเล่นมัน นี่เปล่า แม่ง buff หรือเปล่ากูโดนยาวมาดิมาดิ โอ้ยเอ้ยเอ้ยมันกด skill ได้เหรอ สวย สวยกูมั่วแล้วจังหวะเนี้ย เอ้ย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 กูว่านักแม่น FF ไอ้เหี้ย <laughs> นี่ไงโดนกูทุ่มเอ้าแล้วกูโดนเองเฉย โอ้โอ้กูตายโอ้
Mission failed.
โอ้
We'll get them next time.
กูสแปมเจอกูสแปมแทน เฮ้ยกูมั่วแล้วนี่ไงสวย สวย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 ตายเออ ได้ศพแล้วได้ศพแล้วผมรู้แค่อย่างเดียวก็คือเก็บศพให้ได้5 หรือ 6แนวเนี่ยถึงแปลงเป็น Made in Heaven ได้นะแค่นั้นแหละ กูรู้แค่นั้นไอ้เหี้ย ถ้ากูได้มามึงจบแน่ ไอ้ไก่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 กูด่าแม่ง มาดิ เฮ้ยทำไมเป็นอย่างเงี้ย เอ้า ทำไมไม่ได้ต่อยลูกเหรอ นี่เจอกูยิงเจอกูยิงดิดิมาดิมาดิ อุ้ยอุ้ย กูโดนแทนกูโดนแทน สวยตายสวย ได้ศพแล้ว แต่ในแรงผมไม่รู้นะมันต้องใช้กระดูกเท่าไหร่รู้สึกจะไม่เหมือนกันเลยนะถ้าในแรงอ่ะ โอ้ย เอ้า ได้ไงวะโอ้ย ผมบอกนะไม่ได้ตึงไม่ได้ตึงผมเพิ่งกลับมาเล่นนะ กูไม่ชินอุ้ย มาดิมาดิ โอ้โหเฮียมัวแล้วกู สวย นี่ไงโดนกู อ้าว โอ้ไอ้เหี้ยแม่งต่อยเบ้าเอ้าไอ้เหี้ย มันอ้อมหลังกูไม่ได้นะไอ้แกเนี่ยโอ้โหโอ้ อุ้ยกูรู้เดียวกูไปกดยิง ปังไม่โดนไอ้เหี้ยโดนอยู่เม็ดเดียว มาเลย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  กูบล็อกรอกูบล็อกยาว อ้าสวย อ้าวอ้าวอ้าวไอ้เหี้ยตัวทั้งนอนโอ้ยเหี้ยกู รัวจัดโอ้โหโหแม่ง skill มั่วเลยกูเลย สวย สวย สวยจังหวะนี้แหละซัด เปิดติมึงต้องเปิดติแล้วไม่เปิดมึงตายกูบอกเลย ตรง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  ตัวแตก
Why you always in the mood? Fuck around like I'm brand new.
ฮ่าเฮ้ย เอ้า หนูยิงกูน่าจะเปิดตั้งนานละ เย้ <laughs> เย้อย่างเท่ ทำโมเดลโคตรสวย เฮ้ยกูบานก่อนเลย เฮียกลัวกูกลัวโอ้เอ็กเจน ทุกคน ตัวพุชชี่เนี่ยมันต้องเก็บกระดูกถึงเท่าไหร่นะในหมดแรงถึงแปลงเป็นอิเมนเฮเวนได้เนี่ยก็คอมเมนต์บอกผมทีนะ โอ้ ที่ตาดุริสู้ง่ายมั้ง <laughs> วาร์ปกูไม่ได้สิ สวยสวยสวยอ้าว <laughs> กู skill มัวจังหวะเนี้ย โอ้ยโอ้ยตัวกูเป็นเลือดน้อยหรือไงวะ <laughs> ตายง่ายกว่าคนอื่นใช่ไหมเลย มาดิ
Surprise, motherfucker.
โอ้ยเฮียกู ทำอะไรของกูเนี่ย โอ้กูตาย
แม่เยส
เฮียไม่ได้ตัวกระจอกนี้กูยังสู้ไม่ได้เหรอไอสัตว์นี่ไอเฮีย ปืนไหนแม่งเลย นี่ไง อ้าวกูรับเลยกูรอรับเลยสวยสิ น่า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 ไอเฮีย ปัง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  เอาแล้วเอาแล้ว <laughs> กูวิ่งหนีเอาโอ้โหกูวิ่งหนียังโดน โอ้โหเฮียแม่งมีติดคือ ติดขอบสนาม อ่ะ ทองทิ้งตีไม่โดนไอ้เหี้ยกูงง น่าไอ้เหี้ยกูวิ่งหนีกัน ขึ้นสนามขึ้นสนามสวยสวย สวย
สวยพี่สวย
ได้เว้ย โอ้โหไม่ทันเหี้ยปืนกู เอ้ยกูรอรับเลยกูรอรับเลย สวยแค่นี้ได้ไม่ได้เว้นยังอ่ะทุกคนคอมเมนต์บอกผมได้ดิผมอยากรู้ว่าที่ด่วนเลยเดี๋ยวก่อนที่ผมจะตายทุกคน เนี่ยผมรออ่านคอมเมนต์เลย คอมเมนต์ด่วนผมอยากได้ไม่ที่เว้น ไม่รู้กูได้ เฮ้ยได้เลยมาดิเฮีย เจอกูลีอ้าว เป็นนารูโตะไอ้เหี้ย กลายเป็นนารูโตะไอ้เหี้ย นารูโตะเหรอเพื่อน โอ้ยมันเปิดติดได้ด้วยไอ้เหี้ยนารูโตะเหี้ยเลย โอ้โห เกินหนูเกินไปหนู เกินไปหนูเกินไป ไอ้น้อง อู้ โอ้เอ็มวันมันทะลุ โอ้มันรู้ไอ้เหี้ย กูตายเอง เฮ้ยโลขำไอ้เหี้ยขำ โดนตีดักหน้า มาสวย เอ้า คันนี้มันก็ตายแล้วเพื่อน ปังปังปัง easy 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 ขำไว้ตัด โดนกู ขำหมอขำหมอนี่ เดี๋ยวขำกลับ บ่นอะไรมึงบ่นอะไรมึงกูขำกลับมาดิมาดิ เหี้ยโคตร toxic มีโตอ๋อพอสู้ได้แหละ มั้ง เดี๋ยวแม่งพายนั่น warp มาหากูอีก ปัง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  โอ้ยมัวแล้ว กูจะรอให้มันกด มา นักมันปืน โดนอยู่เม็ดเดียว อย่างนี้ต้องเรียกตัวตึง Free Fire มาละเพื่อนผมเองตัวตึง Free Fire มาดิ สวยสวยในศพหนึ่งอันเฮ้ยกูก็ต่อยพลาดเหมือนกันอะ มาดิมาดิ เอ้ยแต่ว้าวว้าวแล้วว้าวว้าวว้าว ทุกคนก็วันนี้วันสงกรานต์พอดีนะใครออกไปเล่นสงกรานต์หรือใครนอนอยู่บ้างก็ บอกผมทีอยากรู้เอ้ย โอ้ยกูโดน นะผมเพิ่งออกไปเล่นสงกรานต์มาเมื่อวานเองนะแบบโคตรเมื่อยแขนนะไม่ได้เล่นนานแบบนั่งอยู่แต่หน้าคอมนะ ทุกคนว่านั่งอยู่แต่หน้าคอมก็ไม่ดีนะทุกคนก็ออกไปเล่นสงกรานต์กันบ้าง แกร้อนนะทุกคน แล้วกูมัวแต่พูดแล้วกูว่าโดนไง ตามนั่นแหละ แล้วกูตายกูตายเหี้ยพูดมากจริงๆเลยกู ปังปังปังอ่ะ เหี้ยไม่ขัดกูนี่หว่า สวย ได้แล้วหนึ่งอัน สวย อุ้ยว้าวไอ้เหี้ย โอ้โดนแปะ เอ้ยมันเล่น เอ้ยวิ่งแปะเหรอกูไม่เล่นวิ่งแปะกับมึงกูอยากเล่น อ๋อตัวกู สวย เฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว มึงตายจีจี เฮ้ยกูมาแล้วเป็นเฮเว่น กำเนิดจากสวรรค์ เหี้ยกูโอ้ยตัวกูคุณนี่กูไม่เล่นกูไม่เอาเว้ยเล่นตัวนี้ สวยสวยน้องสวย โอ้ยกูโดน ไอ้ skill 4คืออะไรวะเร่งเวลา สวยถ้าผมเร่งไปเรื่อยมันใจนี่ป่าวะจะรีตัวมันอีกรอบมันป่าวะ อะไรวะดิ ตัว โอ้ให้กูเล่นกับเขา โอ้กูโดนรัวๆ สวยอ้าวไม่ตาย กูจะตายเองกูจะตายเองไอ้เหี้ย เร่งเวลาอีกรอบเร่งเวลามา โอ้กูตาย ยังไม่ตาย สวยมึงตายมึงตาย เกือบไอ้เหี้ยกูเล่นสแปมอย่างเดียวอ่ะกูไม่รู้อ่ะ กูก็ไปต่อยกูโดนต่อยเองอ่ะงงจัดเลย คนรั่วเลยตอนนี้ โอเคทุกคนก็จบแล้วนะเอาขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับทุกคนจุ๊บๆ